ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา อัปเดตสายถักที่ผมเพิ่งสั่งเข้ามาใหม่นะครับ สายถักตัวนี้ก็จะเป็นสายถักแบบตัดประกอบนะครับ ความยาวของสายที่สั่งตัดก็ 35 นิ้วครับ ส่วนสาย แต่งแบบเก่าที่เป็นหัวสีตัวนี้ก็จะมีความยาว ที่เขาระบุไว้ใน Lazada นะครับสำหรับความยาวที่ ผมตอนสั่งมาตอนนั้นมันยาว 36 นะครับ แต่สาย ตัวนี้ ที่ผมสั่งมาใหม่ สั่งมายาว ทางร้านบอกว่าเอายาวแค่ 35 ก็พอนะครับ เพราะว่า ส่วนที่เหลือจะเป็นส่วนหัวที่ มีความยาวเสริมขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ ก็เลย ได้ความยาวมาที่ 35 นิ้ว ส่วนราคา สายที่ผมสั่งตัดตัวนี้ ราคา ตัวสายกับน็อตน้ำมัน 3 ตัวคือน็อต 3 ตัวนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 550 แล้วก็ต้องซื้อ เนื่องจากผมจะใส่กับปั๊ม เวฟปั๊มเดิมนะครับ ก็เลยต้องซื้อตัวหนอนแปลงเกลียว เป็นเกลียวแบบ 1.25 นะครับ เกลียวหยาบ ราคาตัวน็อตตัวนี้ก็ 150 นะครับ แล้วก็ สายตัวนี้ก็ ราคาของสาย จะขึ้นอยู่กับความยาวของสายนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะสั่งก็คือ ต้องสั่งที่ความยาวราคาจะขึ้นอยู่กับความยาวของสาย ถ้ายิ่งยาวราคาก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ แต่สายแบบนี้ใน Lazada ผมก็เห็น มีขายนะครับ แต่ราคา มันแพงกว่าเพจตามเฟซอยู่ประมาณ 200 นะครับ ผมก็เลย เลือกไปซื้อ ตามเฟซ นะครับ เพราะว่า ราคาจะได้ถูกลง ก็ สายตัวนี้ก็จะเป็นหัวแบบสแตนเลสนะครับ เป็นหัวสแตนเลส ส่วนข้องอก็ข้องอ 90 องศา นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็สวยดีนะครับ ก็เข้ากับคอนเซปต์ที่จะทำเป็น น็อตเลสทั้งคันนะครับ ก็ได้หัวน้ำมันเป็นสแตนเลสมาพอดีเลย อันนี้ก็ มาอัปเดตอะไรให้เพื่อนๆดูนะครับ ส่วน สายตัวนี้ก็ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งกับสายที่ซื้อตามร้านทั่วไปก็คือ น้ำหนักของสายนะครับ สายตัวนี้สายเก่าของผมนี้จะน้ำหนักเบากว่าสายใหม่ที่ซื้อมานะครับ ส่วนสายใหม่ก็จะหนัก เพราะว่า น่าจะเป็นเพราะสแตนเลสที่ใส่นะครับ ส่วน ขนาดของสาย ขนาดของสายที่สั่งตัดมาก็จะมีขนาดใหญ่กว่าสายเดิมที่เคย ซื้อ มาใส่นะครับ ตัวนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ทางร้านบอกว่า เนื่องจากหัวน้ำมันมันเป็นสแตนเลสนะครับ เขาบอกว่าทนกว่าหัวแบบเดิมแน่นอนนะครับ เพราะนั้นเขา ว่ามันไม่มีรั่วซึมแน่นอนถ้าเราประกอบถูกวิธีนะครับ อันนี้ก็ ต้องรอดูตอนใช้งานจริงนะครับ ว่าจะทนจริงไหม แต่ผมว่ามันก็น่าจะทนนะ เพราะว่า มันเป็นสายที่ หนาแล้วก็ใหญ่แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับ ต้องทนมากอยู่ ยังไงก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ